กรณีที่จะใช้ถังหว่านนะครับ ให้ตัวแทนทุกคนแนะนำลูกค้านะครับ
แบตเตอรี่ห้าสิบสองจุดเจ็ดความเร็ว
การเสียบปลั๊ก
ศูนย์
ถังหว่านจะม
ศูนย์จุดสอง
ี ล็อกของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดแปดความเร็ว
เซ็นเซอร์หยุดนะครับเวลาปุ๋ยหมดนะครับ
ศูนย์ความสูง
ครับ พอเสียบเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาตั้งระบบถังหว่านนะครับ
ศูนย์จุดสอง
จะไม่เหมือนเดิมนะครับ ให้เข้ามาในตั้งค่าโดรนแล้วก็มาที่ประเภทโดรนนะครับ
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ความเร็ว
ประเภทโดรน
ความสูงศูนย์จุดสอง
ครับ แล้วก็เข้ามาที่ F นะครับ เข้ามาที่ F นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ยืนยันนะครับ ยืนยันอีกทีหนึ่งครับ
แบตเตอรี่ห้าสิบสองจุดเจ็ด ความเร็วศูนย์
ครับ
ความ
พอยืนยันเสร็จปุ๊บให้ถอดแบตเตอรี่เสียบใหม่นะครับ
ศูนย์จุดสอง
ถอดแบตเตอรี่เสียบใหม่ ครับ
โหมดบินแมนนวล
ก็
แบตเตอรี่ ความเร็ว
สามารถบินได้เลยครับตอนนี้
ความ โหมดบิน จี พี เอส
เป็นระบบหว่านแล้ว เข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดแปด ความเร็ว
ต่อไปจะมีระบบชั่งน้ำหนักแต่ของยังไม่มานะครับ
ศูนย์จุดสอง
เอาเป็นเซ็นเซอร์นี้ก่อน การการการตรวจเช็คเซ็นเซอร์นะครับ ว่าเขาทำงานหรือเปล่า
แบตเตอรี่ห้าสิบสองจุดเจ็ด
ให้เข้ามา
ความเร็ว
ตรงนี้นะครับ ข้อมูลโดรน
ความสูง ศูนย์จุดสอง
ครับ มันจะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ เพราะมันยังไม่มีปุ๋ย พอเขามีปุ๋ยปุ๊บ
แบตเตอรี่ห้าสิบสองจุดเจ็ดความเร็ว
นี่ครับ มีปุ๋ยก็จะเป็นเลขหนึ่งถ้าไม่มีปุ๋ย
ศูนย์ความสูง
ก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ
ศูนย์จุดสอง
ก่อนขึ้นจะขึ้นบินปุ๋ยนะครับ ในใช้จานหว่านนะครับ ก็เข้ามาใน
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดเก้าความเร็ว
ใน การตั้งค่า เอบีนะครับ
ศูนย์ความสูง
เข้ามาตั้งค่า เอบี ปุ๊บ
ศูนย์จุดสอง
นี่ครับ ต้องการ ต้องการจานต้องการวาล์วให้วาล์วเปิดประมาณเท่าไหร่นะครับ
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดความเร็ว
อ่าจะเปิดห้าสิบหรือเท่าไหร่ก็สามารถอันนั้นได้นะครับ
ศูนย์ ความสูง ศูนย์จุดสอง
เห็นไหมครับ เร่งได้ นะครับ ครับมันจะสามารถเร่งได้เบาได้นะครับ
แบตเตอรี่ห้าสิบสองจุดแปดความเร็ว ศูนย์ ความสูง ศูนย์จุดสอง
นี่ครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า นะครับ อันนี้ก็คือ ข้างล่างมาจะเป็นตัวจานหว่านนะครับ
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดความเร็ว
ตัวจานหมุนนะครับ
ศูนย์ความสูง ศูนย์จุดสอง
จานหมุนก็สามารถเร่งได้เลยนะครับ เร่งเบาตรงนี้ได้ พร้อมจะขึ้นบินหรือมาเบาที่มือได้นะครับ
แบตเตอรี่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดความเร็ว
ครับประมาณนี้ การทำงานของเขานะครับ เขาจะเป็นอัตโนมัติเลย เวลาบินขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็โหลดข้อมูลเข้าไป แล้วก็ส่งเขาไปทำงาน จานเขาจะหมุนเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไปถึงจุด เริ่มต้นเขาก็จะปล่อยปุ๋ยออก ครับ